สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม Channel H L K T ทุกคนเลยนะ ก็คลิปนี้กลับมา อีกครั้งกับไลน์เกมเศรษฐี นะฮะ ก็ วันนี้อีเวนต์ใหม่กลับมาอีกแล้ว ชาละวัน การ์ด คนไทยออกแบบนะฮะ โอเคก็ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้จะมาสุ่มชาละวันกันนะ ตามหา โอ้ย ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะ ก็ถือว่าเก่งอยู่ในระดับ กลางๆมั้งนะ ก็มี แปนยานในตัวแล้วก็ จัดโอลิมปิกดู4ช่องแล้วก็สลายโล่เหมือนกับ G-Core นะฮะ แต่ว่า แตกต่างที่ G-Core คือ G-Core ไม่ล็อกเมืองนะ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันล็อกเมือง แต่ว่า G-Core มีกลับเมือง ตัวนี้ไม่มีกลับเมืองก็ดีกันแบบ คนละอย่าง นะ ซึ่งตัวนี้มันก็น่า ถ้าเล่นก็น่าจะต้องใส่แบบบอลทองหรือแทมโบลีนอะไรไปด้วยนะ ก็ ถามว่าเก่งไหมก็นั่นแหละนะ ที่หาเพราะว่า อยากได้มาเล่นนะ คือตอนนี้ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเบื่อการ์ดที่มีอยู่มากๆนะ ก็คือเล่นอยู่แม่ง3ตัวเนี้ย เล่นอยู่3ตัวเนี้ย โคตรจะเบื่อผมบอกเลย <laughs> คืออยากหาการ์ดใหม่ๆมาเล่นบ้าง แล้วก็ ที่อยากได้ก็เพราะว่าเหมือนตอนไอ้ลูน่ามันมี buff เนี่ย คือมันโหดมากนะ แล้วก็คือมันเล่นสนุกอะ่ะ จะว่าโหด แต่ว่ายุคนี้มันก็เป็นยุคของ เรียกว่ายังไงอะ เป็นยุคของ ดูดขังแล้วปะ ยุคเนี้ย มันจะต้องเป็นยุคของแบบดูดขังแล้วปะ คือแปนยานบวกกับหมีโจรเนี่ยมันก็ ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่า มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะ แต่ว่าดูดขังเนี่ยคือ ขังกง 100% นะ ถ้าดูด 90% ติดเนี่ย ก็คือแบบ พวกทาสีพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกยกเว้น คือมันจะไม่ออกนะ แต่ว่า อยากได้อะไรใหม่ๆมาเล่นบ้างนะครับผม แล้วก็นั่นแหละนะ ไม่ได้ทำอีเวนต์มา หลายอีเวนต์แล้ว ก็วันนี้มานะ 17,700 ผมคิดว่านะว่า ถ้า 7,700 ไม่ปิดเนี่ย อาจจะ ไม่พอนะ ก็คงจะสุ่มจนกว่ามันจะปิดนั่นแหละนะ แต่ว่าอยากเหลือเพชรไว้สัก10,000เพราะว่า อาจจะมีตัว เห็นเขาบอกว่าอาจจะมีตัวที่มันเป็น ตัวจริงนะ ที่ไม่ใช่ตัวสำรองนะ เข้ามาตัวจริงก็เหมือนแบบนิโค วีฮยอง ลิลิต อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ วันนี้ ไปเลยแล้วกันนะ 7,700 มาดูกันว่า จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมดูช่องการ์ดก่อน โอ้โห ช่องการ์ดก็เหลืออยู่เกือบ200นะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวสู้ไปก่อน ค่อยมา ว่ากันทีหลังนะครับผม โอเค ไป 17,700 มาดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่นะวันนี้ A3 ออกยากนะฮะ คือต้องการ A3 6 ใบ ถ้าอัญมณีด้วยก็ 7 ใบนะครับผม ไปกันนะ ต่อเนื่อง แบบไม่หยุดยั้ง ผ่านไปกี่แพ็คแล้วเนี่ย A3 ยังไม่มาเลยนะ อยากแบบปิดน้อยๆอ่ะ แต่คงเป็นไปไม่ได้นะสำหรับเกมเศรษฐีแล้ว บอกเลยเงียบมาก เงียบสุดๆ โหตอนนี้พันกว่าแล้วว่ะ ไม่มาเลย A3 ต้องมาสัก1ใบแล้ว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต้องใช้ถึง6ใบเลยนะเฮ้ย โหถ้าปิด 17,000 นี่ ไม่ไหวนะผมบอกเลย มีแบบ มีทอกันบ้างอะถ้าปิด 17,000 อะ เฮ้ย A3 ไม่มาเลยว่ะ 2,000 กว่าแล้วนะเนี่ย 2,700 แล้วนะเนี่ย โอ้โห โคตรจะเงียบ สุดๆ ไปเลย A3 ไป ต่อเนื่อง แบบไม่หยุดยั้ง เฮ้ย รองเท้า A3 แม่งไม่มาเลยว่ะ คือลุ้น A3 อย่างเดียวอ่ะ คือไม่ต้องลุ้นแบบอื่นแล้ว เอาจริงๆ เนี่ย เฮ้ย เกินไป โอ้โห เกิน เกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้โห ตอนนี้กี่พันแล้วเนี่ย 4,000 กว่าแล้วมั้ง เฮ้ย ยังไม่มาสักใบเลยอ่ะ โอ้ มันต้องมาแล้ว 5,000 แล้วนี่ โอ้โห เฮ้ย เกินไปบางทีอะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อือหือ ไม่ออกเลยว่ะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดๆ จะ 7,000 แล้วอ่ะ 6,000 กว่าแล้ว 7,000 แล้วมั้งเนี่ย 7,000 แล้วป่ะ โอ้โห เพิ่งมาใบเดียว เกิน 7,000 มึงมาใบเดียว โอ้โห บ้าไปแล้ว อ่ะ ไปต่อปะ ถ้ามันหมด 17,000 ก็ 17,000 นั่นแหละ เออ เกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย A3 แม่งไม่มาเลย A2 A1 A2 A1 โห โคตรเจ็บผมบอกเลย ดูดิ เกินไป โห A1 แม่งเยอะเกิน ดูกดไปกดมาเหลือเพชร 8,000 7,000 แล้วนะ เออ หมดไปเป็นหมื่นแล้วเนี่ย เงียบมากๆ เงียบสุดๆ บอกเลยว่าจังหวะนี้ หมดเป็นหมดอ่ะผมสุ่มจนหมดอ่ะดูดิถ้ามันจะไม่ได้ ก็ไม่ได้นั่นแหละ โอ้โห A3 ไม่มาเลยอ่ะ A2 A2 อย่างเดียวเลย โอ้โห เกิน การ์ดก็เต็ม ไปต่อ 6,500 สุดท้าย อ่ะ A3 ใบที่2 มาแล้วขาดอีก4ใบนะฮะ
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. Set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first.
ไปกันต่อนะฮะ 5,000 สุดท้าย
'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
โห A1 ล้วนๆ
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland.
โอ้โห
I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
เกินไป โอ้โห ขาดอีกตั้ง4ใบอ่ะ ไม่มาเลยอ่ะ เงียบมาก A1 A1 อย่างเดียวเลย อ่ะ ขาดอีก3ใบนะครับผม แล้วก็ขาดกางเกงอีก ใบหนึ่ง เพชรจะหมดแล้ว ไปต่อนะฮะ ขาดอีก3ใบกับเพชร 2,000 โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ เงียบมากๆ ขาดอีก2ใบปะน่าจะ2ใบนะ โหจะปิดไหมเนี่ย ต้องมาแล้ว โห A1 ล้วนๆ จะหมดแล้วอ่ะ ขาดอีกใบเดียวนะครับผม โอ้โหการ์ดก็เต็ม ใช่ปะขาดอีกใบเดียวใช่ไหมเนี่ย5โอเค โหแล้วขาดไอ้กางเกงอีกอะอะไรวะ ไป2รอบสุดท้ายกับ A3 กับกางเกงอีก1ตัวต้องมาแล้ว โอ้โหเงียบ โอ้โห หมด ไปเปิดแพ็คฟรีที่ได้มาจากการสุ่มนะฮะ โอ้โหย บางทีก็เกินไป 17,000 นะเฮ้ย คืออยากได้มาเก็บไว้เฉยๆนะการ์ด เพราะว่า <laughs> ยังไงอะ มันเป็นการ์ดคนไทยออกแบบด้วยแหละ คือถ้าพูดถึงความเก่งแม่งก็ กลางๆไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ แต่ว่าคือมันไม่ได้เนี่ยดิ ประเด็นน่ะ มันจะไม่ได้เอาละสิ ดูสิครับ ขาดอีกตั้ง2อย่างนะขาด A3 แล้วก็ขาด กางเกงอีก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย20ใบพอป่าวะ น่าจะพออยู่มั้ง นี่ผมจะไม่ปิดอีเวนต์ทุกคลิปเลยเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มันต้องมาแล้ว คือแม่งได้ A3 มาก็ยังขาดกางเกงอีกตัวหนึ่งอะเพชรไม่มีแล้วอะ ถ้าจะให้ผมไปหารวมนี่ไม่น่ารวมหรอกนะเปลืองทอง ดูดิ โอ้โห ไปกันต่อนะฮะ บอกเลยว่า <laughs> สิ้นหวัง สิ้นหวังแล้ว ชาละวันเรา กับ 17,700 เพชร ไม่ปิด เฉย คือถ้าปิดก็ยังดีนะ ผมยังแบบ ไม่ผิดหวังนะ <laughs> ถ้าไม่ปิดดิโอ้โห สุดๆอะ บอกเลย บางทีก็ยากเกิน อีเวนต์อะ ไม่มาเลยอะ เงียบ A3 โอ้โห เกินไปว่ะ เกินไปบางทีอะ กางเกงนี่ก็ออกยากนะ เพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ ไอ้สร้อยนี่ก็ออก ไม่ได้ง่ายมากแต่ก็ไม่ได้ยากนะ ก็เกินมาโคตรเยอะอะ โอ้โห หมดแล้วมั้งนี่ ยังวะยัง เหลืออยู่ เยอะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังได้รุ้นอยู่นะ โอเค แพ็คสุดท้าย น่าจะ หมดแล้ว นะฮะ ก็ ไม่ปิดขาดใบหนึ่งกับ อะไรอ่ะ กางเกงอีกตัวหนึ่ง มันรวมอะไรได้บ้างวะ ดูดิ <laughs> บอกจะไม่รวมแต่ก็ โอ้โห รองเท้ามารวมเป็นถุงมือ ก็ขาดกางเกงอยู่ดีอ่ะ ไม่รวมอ่ะ แม่งเปลืองทอง เอามาเปิดไอ้นี่เล่นๆแล้วกันนะ ไอ้นี่ได้เยอะอยู่ มันมีอะไรบ้างเนี่ย ได้รีมัดก็ยังดีอ่ะ โอลิน มีแต่โอลิน โห ตัวซ้ำๆทั้งนั้น 10โอเค ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ 17,700 เพชรของเรา ขาด A3 อีก 1 แล้วก็กางเกงอีก 1 ไม่ปิด ก็ ทำไงได้อ่ะ ก็มันไม่ปิดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครรับชมถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็ ฝากกดติดตาม H L K T ด้วยนะ ก็หมดเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในการสตรีมครั้งหน้าหรือว่าคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม